นางกัลยา คำมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนในเมือง มีการพัฒนางานประจำปีงบประมาณ 2567 ด้วยกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงระบบ ยึดหลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วมและการทำงานเป็นทีม สนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้นวัตกรรมทางการศึกษา และการทำวิจัยในชั้นเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการพัฒนางาน เพื่อจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ จากการบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารตามประเด็นท้าทายดังต่อไปนี้ ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่องการพัฒนารูปแบบการปลูกฝัง ด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของนักเรียนโรงเรียนในเมือง วิธีการดำเนินการ วางแผน ประชุมครู สร้างความเข้าใจ สร้างความตระหนักให้เกิดการรับรู้ และมีทัศนคติที่ถูกต้อง ผ่านหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรม หรือโครงการที่ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ ดำเนินการพัฒนารูปแบบการปลูกฝังการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของนักเรียนโรงเรียนในเมือง ใน 4 องค์ประกอบคือ ด้านความรู้ ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ด้านการยึดมั่นในศาสนา ด้านการมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และด้านการมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยจัดกิจกรรมทั้ง 3 ตัวแบบคือ 1. ใช้ตัวแบบสิ่งเร้า ด้วยการใช้สื่อและการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนัก 2. ใช้ตัวแบบบุคคล เป็นต้นแบบการปฏิบัติได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง 3. ใช้ตัวแบบการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างให้เกิดนิสัย จัดกิจกรรมการเรียนรู้และโครงการที่ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองได้แก่ โครงการกิจกรรมวันสำคัญของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา โครงการกิจกรรมประชาธิปไตย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และโครงการกิจกรรมจิตอาสา และทำการตรวจสอบโดยการนิเทศกำกับติดตาม โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนารูปแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป ผลสำเร็จทำให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 5.52 และสูงกว่าก่อนใช้รูปแบบ คิดเป็นร้อยละ 5.22 ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่องการพัฒนาความสามารถพิเศษของนักเรียนโรงเรียนในเมือง โดยใช้กิจกรรมชุมนุม ศึกษาผลการสำรวจแววความสามารถของนักเรียนปีที่ผ่านมา ดำเนินการวัดแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสพฐ ทั้ง 8 ด้าน ได้แก่ ความสามารถด้านภาษา ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเครื่องกลและอิเล็กทรอนิกส์ ด้านศิลปะ ด้านการได้ยิน ด้านการเคลื่อนไหว และด้านสังคม กำหนดกิจกรรมชุมนุม ออกแบบการจัดกิจกรรมและวิธีการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลที่ตอบสนองความต้องการ และสอดคล้องกับความสามารถของนักเรียนรายบุคคล ได้แก่ ชุมนุมกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ชุมนุมวิทย์คิดสนุก ชุมนุมการแสดง ชุมนุมไอทีครีเอเตอร์ ชุมนุมกลองยาว ชุมนุมพละศิลป์ ชุมนุมภาษาพาเพลิน และชุมนุมดนตรีไทย ผลสำเร็จ ผู้เรียนร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาความสามารถของตนเองตามความชอบ ความถนัดได้เต็มศักยภาพ ผู้เรียนมีความพึงพอใจในกิจกรรมชุมนุมที่เลือก ภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 94.65 อยู่ในระดับมากที่สุด นักเรียนได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ 71 เหรียญทองการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป.4 ถึง 6 เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่กลอนสี่ ระดับ ป.4 ถึง ป.6 เหรียญทองการแข่งขันการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้น ป.4 ถึง 6 เหรียญทองแดงการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้น ป.4 ถึง 6 ประเด็นท้าทายที่ 3 เรื่องการพัฒนาทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยการใช้เกมการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนในเมือง วิธีดำเนินการ ผู้บริหารและครูผู้สอนระดับปฐมวัย ร่วมกันวางแผนการพัฒนา โดยศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 เพื่อออกแบบกิจกรรมการใช้เกมการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กในด้านการรู้ค่าของตัวเลข ได้แก่ สื่อการจับคู่ตัวเลขแบบรางขนมครก สื่อเกมบิงโกตัวเลข สื่อแม่ไก่ออกไข่ตามจำนวน สื่อบัตรภาพตัวเลข เป็นต้น ตามหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน ระดับการศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาการรู้ค่าของตัวเลขเป็นรายบุคคล มีการถามตอบในการรู้จักค่าของตัวเลข การสังเกตพฤติกรรมขณะปฏิบัติกิจกรรม ผลสำเร็จ เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 3 มีค่าเฉลี่ยผลการประเมินทักษะด้านคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ 77 สูงกว่าก่อนจัดประสบการณ์ เด็กมีคุณภาพและมาตรฐานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 4 เตรียมความพร้อมสู่การศึกษาภาคบังคับ รวมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 77 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดร้อยละ 75 จากการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ ผู้เรียน 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.6 2. รางวัลการแข่งขันทักษะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ สพป.สงขลาเขต 1 จำนวน 16 รายการ ผู้บริหาร ผู้บริหารมีคุณธรรมจริยธรรมและผลงานดีเด่น ครู รางวัลผู้ฝึกสอนการแข่งขันทักษะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 สถานศึกษา 1. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2571 2. โรงเรียนมีผลการสอบโอเน็ตมีคะแนนเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ 3. โรงเรียนมีนักเรียนร้อยละ 50 ขึ้นไป ค่าเฉลี่ยวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ 6. โรงเรียนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.03 7. ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ
สวัสดีครับ โรงเรียนในเมืองยินดีต้อนรับ
ขอเชิญเข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนกันได้เลยค่ะ
สวย สะอาด บรรยากาศร่มรื่น
และปลอดภัย ครูสอนดี สื่อเทคโนโลยีเยี่ยม ผลสัมฤทธิ์ฐานะเรียนสูง คุณธรรมเด่น สู่ความสำเร็จ อาหารสะอาด รสชาติอร่อย ฟันสวย ยิ้มใส ห่างไกลฟันผุ ออกกำลังกายสบายชีวิต มีวินัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย วิถีชีวิตเรียบง่าย รายได้พอเพียง
ชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจ
สุขาดีมีความสุข เย้